ลิเวอร์พูลทุ่มไม่อั้น พร้อมทำลายสถิติ คว้าอัลวาเรซเสริมคม หงส์แดงปลื้มอัลวาเรซสุดๆ เชื่อมั่นคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในแนวรุก รายงานพิเศษจาก Anfield Watch เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวฮูเลียน อัลวาเรซ กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของแอตเลติโก มาดริด และพร้อมที่จะทุ่มเงินทำลายสถิติสโมสรเพื่อคว้าตัวมาร่วมทีม ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลเคยพยายามคว้าอัลวาเรซจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ไม่สำเร็จเนื่องจากเรือใบสีฟ้าต้องการหลุยส์ ดิอาซเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอ และเมื่อแอตเลติโก มาดริดยื่นข้อเสนอตามค่าตัวที่ซิตี้ต้องการ อัลวาเรซจึงย้ายไปลาลิกา อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของอัลวาเรซและมองว่าเขาคือกองหน้าที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของทีมหงส์แดง ชื่นชอบอัลวาเรซตั้งแต่สมัยค้าแข้งกับลิเวอร์เพลตและยิ่งประทับใจมากขึ้นเมื่อเห็นฟอร์มการเล่นของเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้ว่าแอตเลติโก มาดริดอาจจะไม่ต้องการปล่อยตัวอัลวาเรซและค่าตัวของเขาจะสูงกว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะทุ่มไม่อั้นเพื่อคว้าตัวมาร่วมทีม ทำไมลิเวอร์พูลถึงต้องการฮูเลียน อัลวาเรซ อัลวาเรซคือคุณสมบัติครบถ้วนตามที่ลิเวอร์พูลต้องการ จากกองหน้าเขาเป็นผู้เล่นที่วิ่งไล่บอลอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย กดดันคู่แข่งอย่างดุดัน และพร้อมที่จะเคลื่อนที่ไปทั่วสนาม สิ่งเหล่านี้คือหัวใจสำคัญในสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลภายใต้การนำของอาร์เน สล็อตที่ต้องการให้ทีมกดดันคู่แข่งอย่างหนักในทุกเกม อัลวาเรซทำได้ดีในเรื่องนี้จนได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงให้กับทีมอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลกเมื่อปี 2022 การเคลื่อนที่และการกดดันคู่แข่งของเขาทำให้ลิโนเอลเมสซี่และอังเคล ดิมาเรียไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับมากนัก นอกจากนี้อัลวาเรซยังมีทักษะการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยม เปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จ 96% และกล้าที่จะจ่ายบอลในพื้นที่อันตราย เปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลเข้าเขตโทษ 92% เขายังชอบที่จะเลี้ยงบอล เปอร์เซ็นต์การเลี้ยงบอลขึ้นหน้า 90% และที่สำคัญอัลวาเรซทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอ โดยในฤดูกาลนี้เขายิงไปแล้ว 7 ประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ 10 ประตูในลาลิกา สรุปได้ว่าอัลวาเรซคือกองหน้าที่กดดันคู่แข่งอย่างหนัก วิ่งไล่บอลอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และเล่นได้หลากหลายสร้างโอกาสในการทำประตู และทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอ นี่คือเหตุผลที่ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะทำลายสถิติสโมสรเพื่อคว้าตัวมาร่วมทีม